การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล2 นิทานหรรษา เรื่อง พ่อของฉัน นิทานเรื่อง พ่อของฉัน เรื่องโดย คีสแตที ภาพ แจ็คเกอรีน อีส แปลโดย นานกฮูก พ่อของฉันชอบเล่าเรื่องเหลือเชื่อให้ฉันฟังเสมอ อย่างเช่น จู่ๆพ่อก็มีปีกคู่ใหญ่งอกออกมาได้เอง พ่อก็เลยบินไปจนถึงปลายของสายรุ้ง ทายสิว่าพ่อเจออะไรที่ตรงนั้น หม้อที่เต็มไปด้วยเหรียญทองยังไงล่ะ พ่อเล่าว่าคืนหนึ่งพ่อเหาะไปถึงดวงจันทร์ ด้วยการจับปลายเชือกที่ผูกลูกโป่งสวรรค์พวงโตไว้แน่น ตอนที่พ่อขี่ยีราฟรายทางลอยตุ๊บป่องท้องทะเลพ่อเล่าว่าพ่อเห็นพวกสัตว์ทะเล กำลังอาบน้ำพ่ออาศัยอยู่ที่ชายหาดในบ้านที่สร้างจากทรายและเล่นกีตาร์กับวงดนตรีของโจรสลัด พ่อปราบมังกรร้ายที่อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วช่วยเจ้าหญิงน้อยออกมาได้อย่างกล้าหาญ พ่อสร้างหุ่นยนต์ที่มีขาเป็นสปริง แล้วพ่อก็ขี่มันเด้งดึงๆไปตามถนน พ่อบอกว่าพ่อทำงานเป็นนักสืบราชการลับสุดยอด เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีทางรู้ตัวเลยแม้ว่าพ่อจะซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆ พ่อขับเตียงยนต์ท่องเที่ยวไปทั่วโลก โดยมีฮิปโปโปเตมัส เล่นยืนทรงตัวอยู่บนหัวของพ่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันบ่นขึ้นมาว่า มีแต่เรื่องไม่จริงทั้งนั้นเลย หนูไม่อยากฟังเรื่องมะเขือเทศพูดได้และวาฬเต้นแถบอีกแล้วนะ พ่อก็จะพูดถึงเรื่องหนึ่ง ซึ่งฉันรู้ดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เพราะพ่อจะกอดฉันอย่างอ่อนโยน แล้วพูดว่า พ่อรักลูกมากจ้า คำถามชวนคิด ข้อที่1พ่อบินไปจนถึงปลายสายรุ้ง ทายสิว่าพ่อเจออะไรบ้างคะ ข้อที่1หม้อเหรียญเงิน หรือข้อ2หม้อเหรียญทอง ให้เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ว่าพ่อเจออะไร ข้อที่ 2 พ่อขี่อะไร ลอยตุ๊บป่องท่องทะเลคะ 1. ยีราฟ 2. ปลาหมึก ข้อที่ 3 พ่อเห็นพวกสัตว์ทะเลกำลังทำอะไรคะ 1. เล่นน้ำ 2. อาบน้ำ ข้อที่ 4 พ่ออาศัยอยู่ที่ชายหาดในบ้านที่สร้างจากอะไรคะ 1. เปลือกหอย 2. ทราย ข้อที่ 5 สิ่งที่พ่อเล่าเป็นเรื่องไม่จริง แต่เรื่องจริงของพ่อคืออะไรคะ 1. พ่อรักลูก 2. พ่อกอดลูก เอ๊ะ ลองให้เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าคุณพ่อบอกกับหนูว่าอะไร